One Night in ฮ่องกงของสาวๆค่ะแหมเที่ยวกันอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็ได้เวลากลับบ้าน สำหรับงานอีเวนต์วันนี้ค่ะ เป็นการเปิดตัวหนังภาพยนตร์เรื่องอวตารนะคะ น้องญาญ่าได้ไปเดินพรมแดงด้วยชุดเดรสของน้องญาญ่าเนี่ยส่งให้น้องญาญ่าเนี่ยสวยสง่าหรูหรามากๆเลย
นี่เราแค่เปิดงานนะฮะยังไม่เข้าเรื่องเลยนะก็ตื่นเต้นกันแล้วแต่ที่อยากให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับนอกจากภาพยนตร์ที่ว่า ที่เป็นซิตี้ฮอลล์นะครับสยามพารากอนแห่งนี้นะฮะมาได้เลยนะครับมี
ขอวิดีโอหน่อยนะครับ ครับ3 2 1ครับ
เท่านั้นนะฮะถึงวันที่ 21 ธันวาคมนี้จะ
ต้นนี้คะ
ลืมใครปูหรือเปล่า
เปลี่ยนมารับ power ดีกว่า เปลี่ยนมารับ power ดีกว่าปะ